แต่ไปโอเซ็ต
อุ้ยด้านซ้ายกุ๊บด้านซ้าย
เฮ้ย
ใส่แฟนเราแล้วหมา
โอ้ย โอ้ยมาอยู่ตรงนี้ ไม่ไหวแล้วโว้ย มา ยอมตายดีกว่าแม่ง
เห็นได้ยังไงวะ
ผมเจ็บปวด
ไม่รู้จะพูดไงเลยวะ
ผมต้องเล่นลุงจริงว่ะเพราะว่าจะมีโชคกับลุงก็ได้
ไม่เล่นไรละ
ฝีมือผมมันจะแบบ เฮ้อปะทุออกมาอะไรแบบนี้
Spike planted.
เซ็ตเจน <laughs> จริงๆยิงนิ่งๆก็ยิงโดนเมื่อกี้ เดินไปใกล้ๆแล้วคลิกขวาใส่มัน
น้ำแข็งพัง น้ำแข็งพัง
Player standing.
แตก ลุง คลิกขวา
One enemy.
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหตกใจหมด นึกว่ามันตายเอง
ปอพลิกได้พลิกได้
Last player standing. One enemy remaining.
เหยื่อล่อสินะ
โอ้โหรู้แล้วว่าอยู่นี่ทำไมกูตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงซ้ำเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 เอามา
อ้าว
ของขึ้นนะคุณผู้ชมของขึ้น
อ้าวไอ้นี่ เมื่อกี้คุณยิงผมใช่ไหมเลยนะได้เลยครับ
แค่นี้ต้องชำระใช่ไหม
แน่นอนนะผม
โอ้ตามตัวอยู่นี่แล้วนี่หว่า โอเคไป
เลน่าอยู่ไหนกูจะฆ่ามัน
เฮ้ย
ไม่ยิง
โทษยืนหน้าใกล้ๆยิงไม่โดน
แม่ง
แก
ใส่
แกแค้นแบบหมูกันนะ
แคน แคน นี่มันต้องโดนกู
ทำไมคนนั้นใกล้ๆยิงไม่โดนแล้วมันทำไมเอาบอฮะ
ไม่ต้องแล้วเก็บไว้เก็บไว้
เฮ้ยไม่ใช่ว่ามันเข้ามาเหรอวะ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
Last player standing.
เฮ้ยรู้เล็กรู้เล็ก
One enemy remaining.
เออ
โอ้มันนี่เกินไป
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยสวยสวย
ไม่เอ้ยโทษทีโทษทีโทษทีเจ็ดโทษทีเจ็ดพี่ผิดไปแล้วเนาะ พี่ลืมตัว
ใน
ระเบิดมันไม่วางวะ โอ้
สวย ห้องน้ำมีนะปอ
อ้าว
Spike down A.
เดินเลยปอนเดินเลย
One enemy remaining.
เนี่ยมี skin cyberpunk เหรอปอเผยเอาปออยากได้ มันก็เทียบกับปืนไม่ได้นะ
เต้แล้วไอเอาแฟนทอมมัน
เออ เราต้องการเอาปืน
ไปบีแล้วอันนี้ไปบีไปบี บีไว้ด้วย
ใช่ เลน่าอันตีละ โอเค
สวย
เอ้
สวย
ย
นิ่งกว่าว่ะเมื่อกี้แม่งเปลี่ยนสับปืนไฟพอดีเลย
ใช่
timing ดี timing ดี
เอ้ย
<laughs>
Look at me.
ต้องปลูกปั่นมั่งเลน่ามันก็ทำถ้าเขาไม่เริ่มก่อนเราก็ไม่ทำไง
ไอ้มันขอปอว่ะเจดอ่ะมันบอกว่า พี่จะซื้อออฟไอ้
Need a drop.
ไม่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 ตอนผมจะเอาคุณไม่ซื้อให้ผมอะ
น้อง <laughs>
Thanks.
เอาไปก็ใส่หน้ากัน no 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 อะไรแบบนี้ อ่ะสุดท้ายก็ซื้อไม่ใช่เหรอวะทำเป็นพูดวะโอ้
แต่มันก็ซื้อให้ดิ
เออเพื่อทีมไงเพื่อ
สุดท้ายก็
อย่ามาจริงด้วย เช็คได้ปะ
ไปไม่ถึง
เนี่ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงไหน เอา
<laughs>
Your duty is not over.
So what I mean?
ปอน มึงไม่โคบกูหน่อย
One enemy remaining.
อ้าว
ละโอ้โห
โทษทีโทษที มาอยู่ฝั่งไหนอ่ะฝั่งซ้ายฝั่งขวา
ซ้ายไอ้ขวา
โอเค
โอ้โห
โทษทีครับโทษทีโทษที
ชุบปั๊บแม่งเดินหนีกูเลย ทิ้งกูเลยกูตายรอบ2 ปีโอ้โห
But not nice enough to die in.
ไม่เป็นไรนะ
ไม่ถึงไอเศษอ่ะ
ไม่ถึงกู
กูเนี่ย
อ่ะ
กูตาย มันชุบกูเลยไอ้โหแม่งไอ้ปอนเดินหนีกู
ไม่ใช่เถอะ มันลืม
เลย กูก็เอ๊ะเยี่ยมมันเฝ้าโอเคมันชุบกูเข้าใจแล้วทีนี้แบบโอ้โหเดินพอชุบไปมาเดินหนีกูทิ้งกูเลย
มันเผลอ
โอ้โห
อยากอันติบิมทีเดียว5ตัวว่ะ
ห้องน้ำไงสนใจปะล่ะ
สนใจเลย ทำไมเดินแล้วหยุดหยุดวะ คีย์บอร์ดกากเหรอ
วางไหมวางไหมวางไหม
อ้าวกดผิดอีกปะโท
วางวะ
Blocking sight.
Spike planted.
นี่โอซิส
เอ้าทำไมเจนมันเดินสวนเอเลน่ามาได้วะ
ไม่รู้ว่ะ
เฮ้ยรถ พ่อ
อ๋อน่าจะอยู่ในหมอกมั้ง
Enemy room.
One enemy remaining.
สวย
เฮ้ยพอเล่นลุงแล้วพลังผมก็กลับมาจริงๆว่ะ ต้องเป็นบีดเท่านั้นเอ้ยต้องเป็นบิมเท่านั้นนะแบบ
จริง เนี่ย บิมต้องลุงบิมอย่างเดียวลุงบีดไม่ได้
สงสัยน่าจะเป็นพลังของเปเล่แดง บอกว่า อยู่ในไซส์ไหมนะ
เขาเล่นเองแล้ว
เอ้ยทำไมมันเริ่มเร็วจังวะ
อ้าวเอาบอลไปไหนมา
ห้องน้ำ
อ๋อ ก็ มันจบเร็วมั้งเมื่อกี้ อ้าว
ไปไหนวะ ไปบีมั้งปอนดูไว้นะ
ใช่ใช่ดูอยู่ดูอยู่ เฮ้ยบิมสโมกบี
โอเคน่าจะ บีแล้วแหละ
You will not kill my ally.
ตายแล้วปะ ช่วยปั่นนะ
สู้ไม่ไหวว่าพกกับไอ้ปืนเชสเปกเต้หรืออะไรวะ
มันบอกว่า A อะเฟนซี่อะ
ไปช่วยปอละไอปอไม่ไหว
เฮ้ยวางเอวางเอ
วางเอวางเอ
Launching smoke.
เฮ้ยชิดชิดเอาบอลระวัง
สวยปอช่วยชีวิตกูเลย
เอาป่ะเอาให้
สโมกเลย
Prepare for hellfire.
กูได้ปะปัน
ว้าโอดิน
One enemy remaining.
หนีไปเลยหนีไปซะทั้งสองคนวาร์ปวาร์ปทันนะ
เอ้ยนายไม่เก็บปืนหรอเพื่อนนั่นน่ะข้างหลังอ่ะนี่
Last round before the switch.
Time. Save a thing.
เยี่ยวไปสุดเอาบอลยืนนิ่งเลย
เออไม่คือแกลลี่อยู่จัดเก้าอี้อยู่เพิ่งมานั่งไงมันนั่งไม่เต็มที่
ก็ยืนมองก็งงก็ยืนนิ่งเลยทำไมว่าเยี่ยวไม่สุดอะ
สุดที่
โอ้
Enemy spotted B.
Smoke's down.
Blocking sight.
จะได้ใช้ไหมเนี่ย RPG เนี่ยโอ้ยดูดิโอซิดอ่ะโอ้โห
เราต้องเรียกมีปืนตลอดเวลาไม่มีซิตที่หนึ่งเลยวะ
ก็ทำไงได้พลังของผมเริ่มกลับมาแล้ว
พลังลุงไง
เออ
ซิดได้รับพลังของลุงไหมใจเกเร
เฮ้ย
ซิดใจเกเร
โยนใหม่เดี๋ยวลองโยนอีกทีดิลองโยนอีกทีได้ใช้คัสลิกอะ
Enemy spotted.
ไม่ใช่เอาบอลนี่หว่าแม่งเอ้ยเห็นเด็ดกันเป็นเอาบอล
เอออะไร
Enemy spot for you.
มองเด็ดการเป็นเอาบอลเฉยเมื่อกี้
Launching smoke.
มันอยู่ในสายเลือดอะเอาบอล
Reloading. Here. Wall raised. Enemy spotted A. Reloading.
พอได้ซื้อฮิวมาวะเพื่อน
ไม่
Enemy kill.
ฮิวแล้วละจน
Spike planted.
เฮ้ย
Enemy spotted A.
One enemy remaining.
เฮ้ยเอเลน่ามันโลอยู่ มันกำลังวิ่งมาข้างหลังบ้าน เฮ้ย
Reloading.
โอ้เข้าไปชิดสุดๆเลยอะ
ผมดิเลย
เฮ้ย
ปิดประตูตีงู
เออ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 
I'll teach him to respect
โคตรโหดร้ายสังคมนี้มันโหดร้ายโลกนี้มันโหดร้าย
เขาเริ่มก่อนพี่ไม่ผิด พี่ไม่ผิดนะ
ใช่เขาทำมาแล้วก็ทำกลับ
เออเขาทำมาไงพี่ก็เป็นคนที่แบบแค้นแค้นแล้วแค้นเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ พิมพ์ไทยก็ได้ใช้เขาพิมพ์ไทยเด้อ
เข้าใจไหม
แค้นมันฝังลึกใช่ไหมความแค้นมันฝัง
อะไร มันฝังไปในกระดูก
ลึกลงไป กรีดลงไปในหัวใจ
ข้างในไข่กระดูก
Launching smoke.
เฮ้ยมันยิงไฟมาระวัง
Hawk out.
สโมกยาวรัวๆเลย
เฮ้ยเหมือนฟีนิกซ์ในคลิปเลยอะวะ
Hawk out.
<laughs> แฝดใส่หน้าตัวเองนะ
เออเป็นแต่หน้าตัวเอง
เห็นปะ เห็นอะไรปะ
ไม่เห็นนะโอ้เดน่าอยู่ชิดซ้าย ไปชิดขวาชิดขวา
ที่ล็อกยาวเลย
Molly.
โอ้โห
อ้าว อีร้อย โอ้โหสวยปันสวย สวยปันสวย
เอ้ยวางกติอะปอวางวางวาง
Reload.
<laughs> แกเสียอันตีไปหนึ่งจุด
ผมไม่ได้เล่นเสร็จแล้วตัวตนผมหายไปเลยอะ
สติไม่มี
เออ
เออ
รู้สึกก็แบบ
มันไม่ใช่
ไม่มีจิตวิญญาณ
ตัวผมอะ
รู้สึก
มันไม่มีจิตวิญญาณของเศษ
ล่องลอยอะไรแบบเนี้ย
เอ
ความรู้สึกปอนก็จะเหมือนแบบสมมติวันหนึ่งปอนตื่นมาโดยที่ไม่ใช่ตัวปอนน่ะปอนไปอยู่ในร่างใครก็ไม่รู้อะ
อ
มันจะเป็นความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่กว่านี้มากเลย
<laughs>
แหมเพราะว่าตอนนี้มันน้อยเหรอ
ทำไม มึงไม่ชอบอ่ะฮะมึงไม่ชอบตัวเองขนาดนี้
ไม่ใช่อะไรวะหมายถึงมันน่าไอความรู้สึกที่ว่าตื่นแบบแล้วกลายเป็นคนอื่นอ่ะน่าจะเป็นความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่กว่ากับแค่การไม่ได้เล่นตัวนี้นะ
Molly.
ปอนพี่เดินเข้าละ
เอาปอส่งหมาไปอยู่แป๊บนึง
ซ้ายมี ที่พี่รู้สวย
เอ้ยมีฟินิกซ์อยู่ใกล้ๆอ่ะ
ใครว้ามามันว้ามาเหรอ
มัน ไอ้ลุ งวาร์ปอยู่หน้าต่างลุงวาร์ปหน้าต่างลุงวาร์ปหน้าต่างต่าง
One enemy remaining.
โอเค
สวยเฮ้ยมันดูดิโอซิด้าโอ้โห
Time for a protein shake.
เขาน่าจะกันไม่เก่งหรือเปล่า พอเจอกันเขา พวกเขาไอ้นี่แหละ เขาอ่อนกันอ่ะ
เหลี่ยมมาเหลี่ยมกลับเหรอ
อุ้ย
เอ้า
เหลี่ยมมาเหลี่ยมกลับเหรอ
อะไรวะ
<laughs> ลูกซองแปะหลังเลยวะ
ปอนไม่ได้หายไปทางนู้นเหรอ
ไม่ได้หันเห็นว่าปอส่งหมาไปอ่ะแล้วมันไม่เจอก็เลย
ไม่ส่งหมาไปพี่เดินไปทางนู้นพี่เห็นมันเดินเข้าไปไม่มีอะไรพี่ก็เดินตาม
Flawless.
ไม่ต้องละโอเค
Molly.
นี่มันบุกเร็วมาก
วางเลยวางเลย
การบุกที่รวดเร็วสุดๆเลย
Joke's over! You're dead! Spike planted.
เฮ้ยถอยนะถอยนะ
ได้ปะวะ โอ้ยตกใจหมด
กลับบ้านแล้ว save แล้ว
เฮ้ยหนีไม่ทันแน่เลย
ไม่เอาปอเข้า warp ได้อยู่
เฮ้ยได้อยู่เหรอเออน่าจะได้เว้ย
ถ้าถือมีดอะ
เอ้ยไม่ถึงละ
โอ้โหไม่ทัน
แต่ปืนว้าไปอยู่นะบอลไม่ต้องเสียใจ
<laughs>
<laughs> ปืนว้าไปอยู่
We got.
โอ้
I got the spike.
Spike down B.
ไม่งั้นตายแล้วตายอีกเลยฮะ <laughs> พลังหมดแล้ว
Get out of here. See.
ไป
Spike drop.
เอาว่า นัดเดียวตายไม่พอหัวด้วยซ้วย
ด้วยช่วย
เออด้วย
Healing you. Blocking sight.
เอ๊ะมีคน warp มาตรงนี้เหรอ
อาจจะนะ
มีคนอยู่ห้องน้ำนะระวังด้วย
บีตัวแล้วก็ห้องน้ำตัวหรือนี่
B2 ห้องน้ำ1
Time to hunt. Here. Scout destroyed. Three for me.
โอ้โหเต็มหน้ากูเลย เวน อีกลูกเด็
One enemy remaining.
อีกลูกเป็นไรไปอะเอ็ดไปเนี่ย
เฮ้ยเอ็ดปะเนี่ย
เอ็ดไปเนี่ย
อีกตัวอยู่ไหน
Here. Reloading.
ไม่เจอเหรอเฮ้ยกูต้องวาร์ปแล้ว
เลน่าไม่ออก
เกือบเอ็ดแล้วเชียวเลน่าแอบไม่ ขอหน่อยก็ขอหน่อยขอหน่อย
ตังเหลือตังเหลือไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ้าวหลุดเหรอ
อะไรหลุด
ก็ทีมเราคนหนึ่ง
ใคร
อ๋อไม่
ใครหลุด
ไม่รู้แล้วเมื่อกี้ผมกดเหมือนดูอะไรสักอย่างแล้วมันหายไปช่องหนึ่ง
คุณเมาอ่ะคุณเมาอ่ะ
เออ
เอาดิมางี้เอาดิเอาดิ
Here. Reloading.
เออเอาดิเอาดิ
Blocking sight.
อ้าวผมไม่ใช่คนถือสไปร์นี่มาลืมตัว อ้าวจริงด้วย
You?
<laughs> เอามาโดนล้านได้ไงวะ
Time to hunt.
Launching smoke.
Blocking sight.
ทำอะไรพอนถ้ามันอยู่ในสโมกทำไงอ่ะ
นี่ไงลงล่างนี่ไงสวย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 
Hawk out. Your duty is not over.
เฮ้ย warp เหรอ
Hawk out.
Stim beacon down.
นี่เสียงวาบอ่ะ
ใช่ warp นี่
ก็เพื่อนล็อกกำแพงไว้อยู่นะครับ เฮ้ยมีนะตัวหนึ่งฟินิก
Here.
ปิด job กันเถอะ
Launching smoke. Stim beacon here.
Reloading.
เหี้ยหน้าเขา AFK ยับเลย
อ้าว
เขาจะแฟด ฟินิกเขาจะแฟด
เอเลน่าเอบอกงั้นเดี๋ยวผมไปจัดการให้แป๊บนึง
One enemy remaining.
ตาย
One left standing.
โอเค
Attackers win.
<laughs> จีจี เขา AF แต่เขาเดินนะเขาแค่ไม่เล่นอ่ะ
เอองอแงไงงอแง
ก็บอกว่าร้องไห้ไปแล้ว
เออเขาปาดน้ำตาตอนนี้20 นาทีเอาไงพวกเรา
แบบ Why you believe
ก็สไปซ์อะสไปรัส
เออสบายรัดเนาะ
ไปรัดไป ค่อย ลดผมซะเยอะให้ผมแค่17
ไม่นะ ไม่
เมื่อไหร่ผมจะได้2 steal